สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้แบบไม่ล้นนะคะ กว้าง แปดจุดห้า นะคะ ไม่ล้นสวยๆนะคะ พ่นสีดุมกันสนิมให้ลูกค้านะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าสามารถแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ จะมียางใหม่ยางมือสองนะคะ นี่ ยางใหม่เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายเบอร์เลย ชุดนี้เป็นออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้เตรียมจัดส่งนะคะ ปลายทางจังหวัดบึงกาฬนะคะ รอรับที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะคะ นี่ รอขนส่งมารับนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ ถ้ามาจากขอนแก่นมาจากเชียงยืนนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ ล้อเก่าของลูกค้านะคะ เป็นเก้าครึ่งสิบครึ่งนะคะ จะล้นออกมานอกซุ้มนะคะ ชุดนี้เป็น แปดจุดห้า นะคะ สวยๆ ไม่ค่อยล้นนะคะ ชุดนี้ นี่ ออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก ลายดอกไม้นะคะ มาใหม่สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นล้อมือสองนะคะ มาพร้อมยางใหม่ซูแม็ก สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ เป็นยางใหม่ปียี่สิบสี่นะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ นี่ ล้อสวยๆนะคะ เป็นยางใหม่ปียี่สิบสี่นะคะ ชุดนี้ราคาประหยัดลงมาอีกนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใส่กับกระบะหกรูตัวสูงได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ล้อเก่าของลูกค้านะคะนำมาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ
หาหมื่นหกนี่ล่ะ
นี่
แม่นหมื่นหกเออพอถึงพอเจ้านี่
สวยมากๆเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราเจ้าเลยว่าแถมนี่ให้เลยมีเป็นที่ละเปมันร้อยนึงครับจื่อได้อยู่
นี่
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่น เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ